บอกว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมดีเสมอครับ
เออ
แต่สรุปตอนนี้ก็คือตัวของบริษัทยังไม่ได้ปิดตัวลง
ยังไม่ได้ปิดตัวยังไม่ได้ปิดตัวเลยครับผม
อ่า
เอาเรื่องบริษัทก่อน
อ่ามิวสตูดิโอยังไงฮะ
เรื่องบริษัท ก็ตัวตัวบริษัทตอนนี้ก็อยู่ในใน process เรื่องการตัดสินใจอยู่ครับผมเพราะว่าก็ยังติดซีรีส์เรื่อง The Ocean Eye อยู่ทีนี้เนี่ยก็คือเหมือนต้องบอกว่าพอหลังโควิดปุ๊บเราก็เหมือนเริ่มแยกย้ายไปกันเติบโตแล้วแหละ ก็ต้องต้องรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มสตาร์ทของเราเองใหม่
อืม
ก็เนี่ยได้ตอนนี้มันได้คุณแม่มาคอยดูแลครับผมแล้วก็มีน้องสาวมาช่วยดูด้วยครับผม
แต่สรุปตอนนี้ก็คือตัวของบริษัทยังไม่ได้ปิดตัวลง
ยังไม่ได้ปิดตัวยังไม่ได้ปิดตัวเลยครับผม
อ่า
ก็ก็มี ตอนนี้ plan ในหัวมันมีหลาย choice มากๆก็คือเรื่องเรื่องบริษัทเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยัง ไงต่อดีเพราะว่าทางผู้จัดการเก่าเนี่ยเขาก็จะมีความเป็น partner อยู่ในนั้นด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะปิดดีไหมหรือว่ายังเปิดต่อดีแล้วเราเป็นคน co เองหรือว่าแต่เราก็มีแผนเปิดบริษัทใหม่ด้วยครับ
อืม
ก่อนก่อนประกาศมันตัดสินใจอยู่นานไหมครับที่จะแบบแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เรื่องนี้เอาจริงๆก็มีการคุยกันมานานมากๆแล้วครับผมน่าจะตั้งแต่ช่วงกรกฎาได้แล้ว ก็กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปในทิศทางไหนดีแต่ก็สุดท้ายแล้วไปนี้ทิศทางนี้ก็น่าจะเหมาะกับทุกคนแล้วครับ
แต่ก็ได้แต่ใจว่าบริษัทมารุ่งๆมาในทิศทางที่ดีแล้วอยู่แล้วไม่มันเกิดอะไรขึ้นถึงเกิดการเปลี่ยนแปลง
บอกว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมดีเสมอครับ
เออ
สาเหตุหลักๆจริงๆมันคืออะไรครับพี่มิว
ก็ ก็เรื่องเรื่องนี้แหละครับผมเพราะว่าเหมือนเรื่อง vision ในการทำงานนะก็เริ่มเริ่มไปคนละทิศทางคนละทิศคนละทางแล้วก็เลยรู้สึกว่าไปทำในสิ่งที่เรามีความสุขดีกว่า
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออแยกกันดีกว่า ใช้เวลาคุยก็อย่างที่บอกไปตกลงกันมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาแล้วครับว่าเอ้ยเราทำกันต่อดีไหมหรือว่าเราแยกไปกันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบเสียดายในในเรื่องของทุนที่เราลงทุนไปแบบค่อนข้างจะแบบเทหน้าตักเลยนะครับพี่
โอ้ก็ก็ใช้ทุนไปเยอะครับผมแต่ว่าหลายๆงานก็ยังมีการ คือเราไม่ได้แยกกันแบบแยกกันแบบผูกขาดกันเลยนะใช่เพราะว่าเราก็ยังมีงานที่พัวพันกันอยู่ที่ยังติดเนื่องกันอยู่ซึ่งแบบสามารถทำต่อกันได้ครับผมเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่ดีกันได้
อย่างนี้ตอนนี้ก็คือหมามาก็ดูคิว
ใช่แบบมาเป็นคนดูแลถ้าถ้าเรื่องดูคิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นน้อง
อ่า
เป็นน้องเพราะว่าน้องก็จะรู้งานในพวกนี้เยอะกว่ามามาก็จะเป็นเป็นคนที่มาคอยดูแลมากกว่าครับผม
บางส่วนอาจจะเป็นห่วงเรื่องงานต่างประเทศ
บาง อะไรนะครับ
เรื่องงานต่างประเทศกำลังไปด้วยไปกำลังไปด้วยดีของวิวงานที่ต่าง
เรื่องงานต่างประเทศ อ๋อมันก็มีเอาจริงปัจจุบันเรื่องงานต่างประเทศก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่ในพิจารณาอยู่ว่ายังไง มามาเขาก็น่ารักแหละ ก็ด้วยความที่เขาก็เหมือนก็ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมีความเป็นห่วงแต่บางทีเขาก็จะ <laughs> เบื่อเบื่อบ้าง <laughs> อย่างล่าสุดอย่างล่าสุดอยู่กับมาม่าเลยนะ
เออ
เมื่อวานเลยไปถ่ายละคร ฝากมือถือที่มาม่าเราก็ลงไปถ่ายละครข้างล่างไง มาม่าก็แบบไลน์มาบอกเนี่ยโทรหาน้องด้วยนะซึ่งมาม่าถือมือถือไว้มาม่าถือมือถือผม ไว้ มาม่าเดินลงมาบอกก็ได้แล้วแต่ไลน์บอกอย่าลืมโทรหาน้องด้วยนะนี่ก็ถ่ายเสร็จปุ๊บพักซีนหยิบมามือถือมาดูมาม่ามาม่าไลน์มาทำไมเนี่ยแล้วมาม่าก็มือถือไว้อะ